สวัสดีค่ะครูไซตูนนะคะ วันนี้นะคะช่วยกดไลค์กดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์กันมาคุยกันนะคะว่าประโยชน์ของการ ที่เราทำประกันชีวิต มีอะไรบ้างนะคะแต่วันนี้นะคะเดี๋ยวมายกตัวอย่างกันนะคะคือประโยชน์ของการทำประกันชีวิตนะคะหรือตะกะฟุลของเรานะคะมีอยู่3ระดับค่ะก็คือมีประโยชน์ต่อบุคคล ต่อตัวเองนะคะแล้วก็ครอบครัวแล้วก็มีประโยชน์ต่อสังคมและก็ประเทศชาติของเราด้วยค่ะ ทีนี้มีประโยชน์ยังไงใช่ไหมคะก็คือ1เนี่ยคือจะช่วยในเรื่องของการแบ่งเบาภาระของครอบครัวเวลาที่เราเจ็บป่วยหรือไม่สบายนะคะเกิดอุบัติเหตุเกิดต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะเงินส่วนนี้ที่เราออมเนี่ยก็สามารถที่จะมาช่วยเหลือเราได้นะคะก็ไม่ต้องแบ่งเงินก้อนของเราที่เก็บมาทั้งหมดเนี่ยมาใช้ทำให้การจะชำระค่าเบี้ยต่อปีซึ่งมีจำนวนแค่ไม่กี่หลัก แค่หลักหมื่นนะคะก็สามารถที่จะมาแบ่งเบาภาระตรงนี้ได้แล้วก็ทำให้การเข้ารักษาพยาบาลที่ ราคาสูงนะคะก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้มากพอสมควรแล้วในกรณีที่2ก็คือ ในกรณีที่เสาหลักของครอบครัวนะคะ เสียชีวิตภรรยาที่เป็นหม้ายหรือเด็กที่เป็นกำพร้านะคะก็จะมีเงินใช้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง จนกว่าเขาจะตั้งตัวได้และมีความมั่นคงในชีวิตได้ค่ะตัวนี้ก็สำคัญมากทีเดียวสามารถเป็นเสาหลักและเป็นหลักประกันที่มั่นคงให้กับคนคนหนึ่งได้นะคะกับครอบครัวได้นะคะแล้วก็ประเด็นที่3ก็คือช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เกิดจากการสูญเสียของครอบครัวได้เช่นเดียวกันค่ะ